เรื่องคดีสั่งไม่ฟ้องบอสอยู่วิทยากรณีขับรถชนดาบวิเชียร กลั่นประเสริฐนี่นะครับ ตัวละครสำคัญของเรื่องนี้ก็คืออัยการคนที่ลงนามสั่งไม่ฟ้องทำให้บอสเนี่ยรอดคดีนี้ แน่นอนนะครับหมายถึงคุณเนตรนาคสุขซึ่งเป็นรองอัยการสูงสุดในนะฮะล่าสุดเนี่ยถือว่าเป็นการปรากฏตัววันนี้ครั้งแรกเลยหลังจากที่มีข่าวนี้เกิดขึ้น โดยเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการ2คณะของสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งคุณเนตรเนี่ยก็ได้มีการชี้แจงว่าเรื่องที่ตัวเองนั้นสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเป็นไปตามสำนวนเนี่ยคนนี้คุณเนตรนาคสุขนะครับ บอกยืนยันบอกเป็นตามสำนวนไม่มีการสั่งนอกสำนวนแต่อย่างใด
ไม่มีการสั่งคดี
เนื่องจากสำนวนที่ให้มีการสอบสวนใหม่หลังรับหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
นอกสำนวนอะไรเลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ย
และรายงานความเห็นของกรรมาธิการชุดสนช.
ผมก็มีเอกสารแจกให้ท่าน
โดยในสำนวนระบุผู้ให้ความเห็นความเร็วของรถในบอสเนี่ยพันตำรวจโทธนสิทธิ์แต่งจันทร์ให้ความเห็นจากเดิมเนี่ย177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นความเร็ว 79 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยวิธีการคำนวณใหม่ซึ่งสอดคล้องกับรองศาสตราจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยมที่ให้ความเห็นเนี่ย79 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสอดคล้องกับพยาน2ปากที่บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์นี่นะครับ ซึ่งลักษณะของผู้ตายดาบวิเชียรเสียชีวิตในช่องขวาสุดเป็นการเปลี่ยนเลนจากซ้ายสุดไปขวาสุดเมื่อพิจารณาประกอบกันแล้วเห็นว่าเป็นเหตุสุดวิสัย หลักฐานในสำนวนจึงไม่เพียงพอที่จะสั่งฟ้องในบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
ในการสั่งคดีของผมเนี่ยนะครับ
นี่นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังเหตุผลของคุณเนตรที่สั่งไม่ฟ้องหน่อย
เป็นการสั่งคดี ตาม เหตุที่ลาออกก็เพราะว่า ผมเป็นคน สั่งคดีนี้นะครับ แล้วก็สังคมก็กดดัน สถาบันของผมนะครับ นั้นเพื่อความสบายใจนะครับของ ทุกๆท่านนะครับ ก็ผมก็ ขอลาออก แล้วก็ อีกอย่างก็คือเพื่อ รักษาภาพลักษณ์ องค์กรของผมนะครับเพราะผมรับราชการ เป็นอัยการมาเนี่ยก็ 40 ปีแล้วครับเพราะฉะนั้นเมื่อ เขา ความเร็วของรถของผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ยมันไม่เกินกฎหมาย มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยเพราะฉะนั้น การ มันก็ถือว่า หลักฐานเนี่ยไม่ที่ปรากฏในสำนวน ไม่พอฟ้องผู้ต้องหาที่หนึ่งนะครับในความผิดฐานขับรถชน เนี่ย ดาบตำรวจวิเชียรนะครับ ก็ผมก็เลย สั่งไม่ฟ้องไป
<laughs>
เหตุที่ลา
นี่นะครับนี่คือคำตอบจากนายเนตรนาคสุขคนที่สั่งไม่ฟ้องคดีนี้ซึ่งยืนยันว่าตัวเองนั้นมีอำนาจในการออกคำสั่งในฐานะที่ว่าได้รับมอบหมายจากอัยการสูงสุดซึ่งเป็นไปตามระเบียบ และยังมีการถ่วงดุลอำนาจด้วยการส่งความเห็นให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งซึ่งก็มีความเห็นพ้องออกมานี่นะฮะ ทั้งนี้ทางกรรมาธิการได้สอบถามถึงเรื่องการคำนวณความเร็วของ อาจารย์สทนวิจารณ์วรรณลักษณ์อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งทางเลขานุการนายเนตรยอมรับบอกว่าไม่พบในสำนวนนะครับความเห็นนี้ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับที่ทางตำรวจเขามีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบในส่วนของตำรวจเนี่ยวันนี้เขาก็มีการแถลงเหมือนกันนะครับโดยพลตำรวจเอกสัตวัฒน์ หิรัญบูรณะ ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบนะครับพร้อมด้วยพลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงผลการสอบสวนของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับที่ทางตำรวจตั้งขึ้นมานี่นะครับโดยพลตำรวจโทจารุวัฒน์ชี้แจงขั้นตอนการตรวจสอบอย่างละเอียดย้อนไปตั้งแต่พนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อรับแจ้งเหตุเมื่อปี 55 ไปจนถึงการสอบสวนคดีการสอบสวนเพิ่มเติมตามคำสั่งของอัยการและการไม่แย้งคำสั่งเด็ดขาดของอัยการ โดยผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นแล้วซึ่งทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งเพิ่มเติม3ประเด็นคือ 1 มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบผู้ช่วยผบ.ตร. ว่าทำไม ถึงไม่แย้งคำสั่งไม่ฟ้องของทางอัยการนะครับการไม่แย้งเนี่ยเป็นการกระทำที่ชอบหรือไม่ 2 ให้ตั้งชุดพนักงานสอบสวนทำคดีนี้ใหม่โดยใช้พยานหลักฐานที่รวบรวมมาได้ใหม่และ 3 มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ 11 นายที่เคยเป็นผู้สอบสวนและทำคดีนี้โดยระบุว่ามีกี่คนที่โดนลงโทษแล้วและไม่โดนลงโทษกี่คนนี่นะครับแล้วก็บางคนก็เห็นว่ายังคงมีการเลื่อนตำแหน่งอยู่นี่นะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยเห็นบอกว่าพบข้อบกพร่องของผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในส่วนของพนักงานสอบสวนทั้งชุดเก่าและชุดใหม่รวมแล้วอีกอย่างน้อย 14 นายตั้งแต่ระดับรองผู้บัญชาการไปจนถึงผู้กำกับสน.ทองหล่อและคณะพนักงานสอบสวน สำหรับผลการตรวจสอบความบกพร่องของพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบบอกว่าไม่พบความบกพร่องเนื่องจากการพิจารณาคำแย้งคำสั่งพนักงานอัยการนั้นแย้งได้เฉพาะประเด็นข้อกฎหมายและกฎระเบียบ ขณะที่ทางพันตำรวจเอกธนสิทธิ์แตงจันทร์ ที่เป็นคนที่พิสูจน์ความเร็วรถของนายบอสนี่นะครับคุณผู้ชมฮะ ก็ได้มีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยบอกนะครับบอกว่า ในปี 55 เนี่ยความเร็วที่พิสูจน์ได้จากพิสูจน์หลักฐานกลางเนี่ยยืนยันที่ 177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อมาได้แก้ไขความเร็วรถเป็น 79 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากมีพยานหลักฐานใหม่ ในการคำนวณนะครับโดยประมาณวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 59 ในห้องผู้บังคับบัญชานายหนึ่งได้พารองศาสตราจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยมพร้อมกับวิธีการคำนวณอีกรูปแบบที่ได้ค่าความเร็ว 79 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมานะครับมาอธิบายจากนั้นก็มีการแก้ไขความเร็ว ซึ่งเขาบอกมีความกังวลต่อค่าคำนวณของรองศาสตราจารย์สายประสิทธิ์แต่ด้วยระยะเวลาที่จะต้องมีการส่งสำนวนรวมกับประวัติการทำงานที่มีความน่าเชื่อถือของรองศาสตราจารย์สายประสิทธิ์จึงได้ส่งรายงานความเร็วไปก่อนยอมรับว่าเกิดความไม่สบายใจต่อสูตรคำนวณดังกล่าวต่อมา 29 มีนาคม 59 ได้นำวิธีการคำนวณความเร็วของรองศาสตราจารย์สายประสิทธิ์มาให้ทีมงานตรวจสอบพบว่ามีความบกพร่องกว่า46%แต่แก้ในสำนวนที่ส่งให้อัยการไม่ทันซึ่งตัวเองได้ขอมีการแก้ไขความเร็วไปแล้วตั้งแต่ 29 มีนาคม 59 และรายงานทุกขั้นตอนให้ผู้บังคับบัญชารับทราบแล้วต่อมา 21 กรกฎาคม 59 ได้รับหนังสือเชิญจากกรรมาธิการสนช.ให้เข้าร่วมประชุมแต่ตัวเองก็ไม่ได้ไปและจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เคยพูดคุยกับทางคณะกรรมาธิการสนช.แต่อย่างใด ต่อมาใน วันที่ 4 กันยายน 60 เนี่ยพันตำรวจเอกธนสิทธิ์ได้ไปให้ถ้อยคำต่อปปช.บอกว่าความเร็วของรองศาสตราจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยมีความบกพร่องและขอกลับคำให้การโดยยึดความเร็วตามสูตรคำนวณเดิมที่ 177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
การตรวจทางด้านร่องรอยจากรอยเบรกของรถวิธีการคำนวณดังกล่าวนะครับมีความผิดพลาดมากนะครับถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึง 46% นะครับผมก็ด้วยความที่พอรู้ว่าผิดพลาดนะครับว่าที่การให้ปากคำไปแล้วไม่ถูกต้อง ก็เลยรีบนำข้อมูลดังกล่าวนะครับมานำเรียนให้ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางทราบทันทีนะครับคือไม่ได้นิ่งนอนใจว่าในการให้ปากคำไปเนี่ยเราคิดว่าทางวิชาการเรามีการให้ปากคำตามวิชาการของเราไปนะครับแต่ปรากฏว่าพอพบว่าไม่ถูกต้องนะครับผมก็รีบดำเนินการจะขอ ให้ปากคำเพิ่มเติม นะครับวันที่ 29 มีนาคมปี 59 นะครับก็ พอนำเรียนปุ๊บนะครับท่านผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางณขณะนั้นคือท่านพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขนะครับท่านก็ได้โทรศัพท์ติดต่อกับท่านผู้กำกับวีระดลในทันทีนะครับโดยเปิด ลำโพงเสียงให้ผมได้ฟังด้วยในขณะที่สนทนานะครับ สรุปข้อความที่ในการสนทนากันนะครับ คือก่อนที่มีการติดต่อโทรศัพท์คุยเนี่ยผมได้นำเรียนว่าผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับกับ การได้สอบปากคำไปแล้วนะครับว่าเป็น 79.23 นะครับเนื่องจากตามรายงานพิสูจน์เดิมเราคือ 177 นะครับเราก็อยากจะแก้ไขให้ถูกต้องเพราะว่าพบว่ามันไม่ถูกต้องแล้วนะครับก็ นี่คราวนี้นะครับว่าพอติดต่อโทรศัพท์ติดต่อแล้วผมก็ฟังว่า ทางท่านผู้กำกับวีระดลบอกว่าเอกสารที่สอบปากคำแล้วเนี่ยนะครับส่งให้ทางพนักงานอัยการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดหน้าที่ของตำรวจแล้ว วิธีการคำนวณดังกล่าวนะครับมีความผิดพลาดมากนะครับ
ส่วนกรณีนี่นะครับที่
ถึง 40
ทาง
กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
มีข่าวบอกว่าพันตำรวจเอกธนสิทธิ์เนี่ย
ถึง 46% นะครับผมก็ด้วยความที่พอรู้ว่าผิดพลาด
ได้รับคำสั่งกดดันจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่ให้กลับคำให้การเรื่องความเร็วรถนั้นเนี่ยนะครับ
นะครับว่าที่การให้ปากคำไปแล้วไม่ถูกต้อง
จากการตรวจสอบเนี่ยพลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะยืนยันบอกว่า
ก็เลยรีบนำข้อมูลดังกล่าว มานำเรียนให้ผู้บังคับการ กองพิสูจน์หลักฐานกลางทราบทันที
จากการตรวจพบ
นะครับ
ไม่มีใครกดดันพันตำรวจเอกธนสิทธิ์ในการกลับคำให้การนะครับ
ไม่ได้นิ่งนอนใจว่าในการให้ปากคำไปเนี่ย เราคิดว่าทางวิชาการเรา มีการปรับปรุงการทำงานอย่างไร
ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยที่พันตำรวจเอกธนสิทธิ์เนี่ย
ผมก็พอ
ไปชี้แจงเนี่ยคือไปชี้แจงต่อ
ว่า ตอบ ก็รีบดำเนินการ
คณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ไปชี้แจงก็คือพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบ
ขอ ให้ปากคำเพิ่มเติม วันที่ 9 มีนาคมปี 59 นะครับก็
ได้ชี้แจงโดยมีการยกคำสอนของ
มีการฟ้อง คณะกรรมการฟ้อง
ผู้เป็นพ่อเนี่ยคุณชัยชิดชอบเนี่ยขึ้นมาพูดในที่ประชุมด้วยนะครับบอกว่าคุณชัยเนี่ยสอนตัวเองว่าให้เป็นคนดีนอกจากนี้ยังพูดถึงอุดมคติที่ตำรวจทุกคนต้องยึดปฏิบัติเพื่ออำนวยความยุติธรรมนะครับแล้วก็ยอมรับบอกว่าตัวเองนั้นไม่ได้ดูสำนวนอย่างละเอียดทุกหน้านะครับ ส่วนเรื่องที่ว่ามีการใช้อำนาจเงินมหาศาลมาสั่งการอะไรต่างๆนั้นบอกไม่น่าจะสั่งเราได้ยืนยันว่าปรับปรุงวิธีการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ประชาชนนั้นจะเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อไปเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
กรณีนี้เนี่ยเขาเขียนสอดรับกันทั้งหมดนะครับเขาเขียนไม่มีมุมแย้งอะไรต่างๆแต่ผมก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับโดยปกติแล้ว นะครับก็ดูสำนวนนะครับก็ดูสำนวน และเอกสารสำนวนนี้มันประมาณ4แฟ้มนะครับจะถามว่าผมดูละเอียดทุกหน้าไหมเป็นไปไม่ได้นะครับที่ผมจะดูละเอียดทุกหน้า นะครับผมก็ดูในประเด็นของเขาที่เขาทำความเห็นขึ้นมาว่ามีอะไรต่างๆก็เปิดดูว่าสอดรับกันไหม นะครับแล้วก็มีประเด็นขึ้นมาอย่างเช่น รายงานการสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะครับ สั่งว่าอย่างไรรวบรวมพยานไว้อย่างไรนะครับแล้วก็ประเด็นสอบเพิ่มเติมมีอะไรต่างๆนะครับก็ดูประกอบกัน แล้วก็กรณีนี้เนี่ยเขาเขียนสอดรับกันทั้งหมด
อันนี้ที่ทาง
นะครับเขาเขียนไม่มีมุมแย้งอะไรต่างๆแต่ผมก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับโดยปกติแล้ว
ท่านพันตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบนะไปชี้แจงกับทางกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรนะครับนี่นะครับ
นะครับก็ดูสำนวนนะครับก็ดูสำนวน
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเอามาดูอีกทีหนึ่งผลสอบของตำรวจนะครับ
และเอกสารสำนวนนี้มันประมาณ4 แฟ้ม นะครับจะถามว่าผมดูละเอียดทุกหน้าไหม
บอกว่า
เป็นไปไม่ได้นะครับที่ผมจะดูละเอียดทุกหน้า
ผลสอบที่ออกมาเนี่ยสรุปประเด็นยังไงบ้างนี่นะครับคุณผู้ชมครับ
นะครับ ผมก็ดูในประเด็นของเขาที่เขาทำความเห็น
หนึ่งก็คือ มีข้อบกพร่อง นะครับที่ปปช.เนี่ยได้ชี้มูลไปแล้วสำหรับข้อบกพร่องที่ยังไม่ชี้มูลหรือลงทันทางคณะกรรมการจะพิจารณาความเห็นเสนอผบ.ตร.เพื่อพิจารณาสั่งการดำเนินการทางวินัยต่อไปหากเป็นคดีอาญาจะเสนอให้ดำเนินคดีทางอาญาต่อไป 2. รายงานการคำนวณความเร็วที่มีผู้เชี่ยวชาญยืนยันความเร็วที่177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ126 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญแก่คดีจึงเห็นควรส่งพยานหลักฐานไปยังอัยการสูงสุด 3. พบความบกพร่องในการดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติดให้โทษที่ยังสามารถดำเนินการต่อไปได้พบว่าสารแปลกปลอมทั้ง2ชนิดที่เกิดในร่างกายนายวรยุทธ์ เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงเมื่อได้รับโคเคนนะครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยอายุความของคดียังมีอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติด แล้วก็ 4 ทางผบ.ตร.จะทบทวนระเบียบและขั้นตอนการสอบสวนและการโต้แย้งอัยการที่สั่งไม่ฟ้องเพื่อป้องกันปัญหาเดียวกันที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป นี่นะครับอันนี้คือข้อสรุปจากทาง คณะกรรมการของตำรวจที่เขาตรวจสอบเรื่องนี้ตรวจสอบตำรวจด้วยกันเอง